ไอ้ต่อพี่อุ๊ด บะแล้วบะแล้วบะแล้ว
บะแล้วบะแล้วบ้าเลยพี่วะ พี่อย่าบอกนะว่าพี่เนี่ยไปแอบดูผู้หญิงฉี่แต่กลับกลายเป็นว่าเขายืนฉี่และเห็นช้างน้อยเขาแถมใหญ่กว่าของพี่
บ้า โอ้ยนี่ก็คิดได้เนาะ ไม่รู้นะช้างใหญ่หรือไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ที่รู้นะเขาหอมกันใหญ่เลยเว้ย
ฮะ
โอ้ยใช่พี่จุ๊บกันทีเขาขนลุกเลยครับ
อะไรวะ
เดี๋ยว เอาอีกแล้วใช่ไหมแกสองคนเสียมารยาทไปแอบดูใครเขาจูจีกันเลยใช่ไหม
พี่ตอนเนี้ยจูจีแต่คืนเนี้ยจวบจ้าบจวบจ้าบแน่นอน
อะไรวะ
นี่เดี๋ยวครับพี่น้องครับมึงสองตัวไปแอบดูอะไรกันมาแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
นี่ไอ้เตี้ย ฟังดีๆนะผมจะพูดครั้งเดียวชัดๆให้รู้เรื่องกันไปเลย ผมกับไอ้ว่า ไปเห็นคุณตุ้ยกับคุณนนท์หอมกันหน้าห้องน้ำครับ คุณจะตกใจทำไม
เรื่องมันใหญ่มันตกใจได้หลายรอบ
ไอ้โยม แกตาฝาดหรือเปล่า
ตาฝาดที่ไหนผมก็เห็นไอ้วอกก็เห็น
ใช่พี่โอ้โหไม่ฝาดหรอกผมเห็นเต็มสี่ตาเลยแถมตาปลาอีกหนึ่งตาด้วย
คิดมากกันหรือเปล่าครับพี่น้องครับ คุณนนท์เนี่ยเป็นถึงเจ้าของโรงแรมนะเว้ยพี่น้อง
ใช่ไง
เพราะฉะนั้นแล้วในการทักทายแบบฝรั่งไม่เห็นจะแปลกเลยนี่เดี๋ยวกูทำให้ดูเนี่ย นั่นแบบนี้ไง
ฉันคนไทยด้วย
ผมสาธิตให้พวกมันดูครับ
เกลียด
ไอ้เหี้ยไม่ต้องสาธิตเลยการทักทายแบบฝรั่งทำไมผมจะไม่เห็นผมเคยดูในหนังตั้งเยอะแยะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ฝรั่งแน่ๆครับผมว่าต้องเป็นมังคุดเผลอๆมีถั่วแปบแจมด้วยอะ
ผมว่าคิดมากไปแล้วว่ะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่รักกันสนิทกันก็ได้อ้าวพี่เวลาเมาพี่หอมพี่อู๊ดเลยนะเว้ย
กูหอมจริงแต่กูหอมแบบตัดดาดแต่เนี้ยหอมแบบดูดดื่ม ไม่เชื่อจริงๆหรอวะเชื่อหน่อยดิ
อย่างนั้นเลย
ทำไมเชื่อสาบานก็ได้อะสาบานให้ฟ้าผ่าพี่หมอนเลยอะ
เกี่ยวอะไรกับฉันด้วย
โอ้พี่หมอนครับเรานั่งใกล้กันแค่นี้ถ้าเกิดผ่าพี่ก็โดนผมด้วยนั่นแหละสรุปง่ายๆเลยคือตายกันทั้งโต๊ะอะ
แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย
นี่พี่น้องครับถ้าเรื่องที่ไอ้สองตัวนี้พูดเป็นเรื่องจริงนะตอนเนี้ยเจมินโดนฟ้าผ่าเต็มๆแล้วครับพี่น้องครับ
ใช่เลย
เอาไงน้องต่อ แต่พี่ว่าถ้าเจมินรู้เรื่องนี้นะอกแตกตายแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้พี่หมอถ้าเป็นแบบนั้นนะครับต่อให้อกแตกตายเนี่ยก็ต้องบอกคืนปล่อยให้มันไปไกลกว่านี้มันจะบานปลายนะพี่ เฮ้ยมาแล้ววะ
ไหนคุณนันมาหรือยังคุณนันมาหรือยัง
มาแล้ว
ไหน ไหน
อยู่ห้องน้ำ
นี่ทุกคนดูสิเจ๊สวยหรือยัง
สวยแล้วเจ๊สวยแล้ว
นอกจากสวยแล้วยังสวยด้วย
อะไรวะวะสวยเรื่องอะไรหรอ
อย่างนี้เจ๊ พี่หมอนเขาจะเล่าอะไรให้ฟัง
อะไร สวย
คุณมิ้นครับ
สวัสดีเจ้าคุณนนท์
สวัสดีครับ นี่ตุ้ยเพื่อนผมครับ
สวัสดีค่ะ
ไปนั่งกันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
เพื่อนหรือผัว
นี่ ไม่ใช่ผัวหรอกเขาอาจจะเป็นเมียก็ได้แล้วคุณนนท์เป็นผัว
ไอ้จวบเจ้าสั่งอาหารหน่อยเจ้า
จะเอาไงกันดีอ่ะ ท่าทางเจมิ้นมันดีใจขนาดเนี้ยบอกตรงๆนะพี่ไม่กล้าพูดหรอกว่ะ
กินไม่ลงเลยพี่โอ๊ตอ่ะ
ได้แล้วค่ะได้แล้วได้เบอร์โรงแรมที่ไปช่วยหาแล้วเหรอคะ
เปล่าค่ะเบอร์ผู้ชาย หล่อมากเลยนะคะคนนี้ น้องแคน
โดนหลอกได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะพี่ทิพย์
ได้เบอร์โรงแรมที่น้องที่ไปหาเหรอคะ
ได้เบอร์สำนักงานจัดหางานนะคะพอใจกะว่าจะหาคนใช้ใหม่นะคะพี่ทิพย์ เอาแบบที่ไม่บ้าผู้ชายแบบเนี้ย
ไม่ต้องไปจ้างใครที่ไหนหรอกจ้างนางเงี่ยมก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาช่วยเจมิ้นทำงานที่ร้านเหรอคะ
เปล่าหรอกพอดีร้านมิ้นโทรมาบอกว่าร้านพอใจเปิดร้านใหม่ใหญ่โตมโหฬารก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมมาเยือนเอาของดีจากสุพรรณมาฝากด้วย
ต้องเป็นพระขุนแผนแน่นอนเลย
เอาพี่ไหลด้วยเลยไงว่าเป็นพระขุนแผน
ที่สุพรรณดัง
ทีแรกตั้งใจจะเอาพระขุนแผนมาฝากร้านนั่นแหละแต่พอดีเอาพระขุนแผนใส่ย่ามเดียวกับนางกวักเพิ่แป๊บเดียวล้วงอีกทีนึง <laughs> นางกวักท้อง แล้วขุนแผนหายไปไหนก็ไม่รู้ พูดเล่นมา นี่ของเป็นมงคลอยู่ร้านร่ำรวยมโหฬารนี่คนเป็นล้านๆเลยนะแย่งกันแต่ว่านางเงียบไปแย่งมาได้เพื่อล้านพอใจ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะนี่
ขอให้ค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
ขอบคุณนะคะ
จ้า
รวยเมื่อไหร่นางเงียบจะได้มายืม
ใช่จ้ะ รู้ทันกันเอามา5,000ก้อนเลยครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเอาของดีมาฝากเอาของมงคลมาฝาก ไม่ใช่ของมงคลอย่างเดียวนะก๊อฟนะยังมีของมาฝากอีกด้วยแหละ
โอ้ใจปั้ม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญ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  อันนี้ก้อยร้านสาวอยู่สุพรรณบุรีก็เลยจะมาฝากทำงานที่ร้านร้านพอใจนี่แหละ <laughs> สวัสดีพี่ๆเขาสิ อันนี้ค่ะอันนี้พี่พอใจ อันนี้พี่กอฟ
สวัสดีค่ะ
อันนั้นพี่ทิพย์ สวยๆอันนี้ไอ้ไหล มีอะไรให้มันทำบ้างไหมแล้วในร้านเนี่ย
นายเอี่ยมคะร้านพอใจเล็กกระติกเดียวเองอะค่ะ ไม่มีอะไรให้น้องเขาทำหรอกค่ะ
พอใจจะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญหรอกเพราะว่าร้านนะคนนี้มันทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถูร้านกวาดร้านทาสีตีไก่ยักษ์ไฮโล เฮ้ย อันนั้นช่องอันล่างนี่นะเงียบเป็นคนทำเอง <laughs> ขอบใจมากที่รับมันทำงานเอามาเลยไม่ต้องเสียเวลาเอาเริ่มปัดเริ่มกวาดเลยเร็วรีบเลย
พี่นายเงียม
ทำไม
นี่แล้วทำไมไม่พาไปฝากร้านเจมินเขาล่ะ
ไปฝากมันได้ยังไงคนที่ร้านก็เยอะอยู่แล้วอ่ะ สงสารลูกนกลูกกามันเถอะคืนให้กลับสุพรรณไม่มีอะไรทำอดตายอ่ะนะ
ลองดูก็ได้นะคะนายเงี่ยม
ไม่ต้องลองทำเลยก็ได้จ้า ขอบใจมากขอบใจมาก
ก็เดี๋ยวให้น้องก้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขามาผลัดเวรเฝ้าร้านกับพี่ไหลตอนกลางคืนแล้วกันนะคะ
ได้มันนอนดึกได้
แต่ว่าพอใจมีเงินเดือนให้นิดเดียวนะคะร้านเพิ่งจะเปิดใหม่เองอะค่ะ
โอ้ยไอ้เรื่องเงินเดือนเงินดาวไม่ต้องไปพูดถึงเพราะนั่นเงียบจ่ายครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่มีเงินเดือนให้มันไงสงสารหลานมันนะ ไอ้พูดถึงว่าเรื่องที่หลับที่นอนเดี๋ยวนั้นเงียบจัดการเองก็แล้วกันนะ <laughs> ขอบใจมากหลานรักขอบใจมากเอาที่ขอบคุณพี่ๆเขาสิขอบคุณ
ขอบคุณไม่เป็นไรค่ะ
ไหว้ไม่ได้ดั่งใจเลยก้อยเอ้ยมันต้องไหว้สวยๆงามๆแบบคนสุพรรณแบบท่านบรรหารสินี่ต้องไหว้แบบนี้
ถ้ายังไงนะเดี๋ยวพอใจลงมานะคะขอขึ้นไปทำธุระบนห้องแป๊บหนึ่ง
ได้จ้ะได้
เดี๋ยวจะลงมาสอนงานให้นะคะ
ขอบคุณพี่ครับขอบคุณ
บายค่ะอย่าลืมเอาขยะหลังร้านไปทิ้งด้วยนะมันเต็มแล้ว
ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบใจมากขอบใจมากลาดทิพย์ เห็นไหมพี่เงี่ยมบอกแล้วว่าทุกตารางนิ้วของประเทศไทยพี่เงี่ยมฝากงานได้ทั้งหมด
โอ้ขอบคุณมากนะคะพี่เงี่ยม
ขอบคุณอย่างนี้ได้อะไรแล้วมันต้องขอบคุณแบบ มันก็ไม่ถูกใจพี่เงี่ยมอีกอะ มันต้องขอบคุณแบบคนไทยต้องอย่างนี้
กะอยู่แล้วเชียวทำไมถึงฉี่กันออกนอกหน้าขนาดนี้ แท้ก็เด็กนั่งอยู่นี่เอง รู้จักฉายาอีกอบน้อยไปแล้วกอบรู้โลกรู้งานนี้ต้องถึงหูน้องพอใจ